สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมวันนี้เราจะไปตะลุยด่าน hard กันครับผมด่าน hard ขยายเพิ่มเข้าไปนะครับ อีกยี่สิบสี่ด่าน ตอนแรกเราอยู่จุดนี้ตอนแรกเราอยู่จุดนี้หนึ่งเก้าสอง ตอนแรกเราอยู่หนึ่งเก้าสอง เขาก็โผล่ขึ้นมาครับปรืดปรืดปรืด มีมีมาอีกสองเวิร์งเวิร์งละสิบสองด่าน รวมเป็นยี่สิบสี่ด่านนะครับ อ่ามา ตะลุยเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งเก้าสาม เล่นไปเลย และเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ทีมหนึ่ง เราทีมผมนะครับจะขาดไม่ได้เลย เยลลี่ลำนำเย้ายวนนะครับแล้วก็ดาวินชีก๊อปปี้นะ อัดไปเลยสิบตัวเทพ ทีมหลักของเรานี่แหละลงไปเลยฮะ ไหวไหวอยู่แล้ว ถ้าเกิดกดกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี มาก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นนะครับเลเวลจะได้พุ่งขึ้นเร็วๆนะครับผม เอาละสลับ เอ บี ไปครับผมจะพายุพัด จับน้ำแข็งนะครับ เราก็กดโล่อมตะเลยนะครับผม มาดิ กดกดไปครับลูกไฟอัดลงไปครับอย่าไปห่วงไอเทมครับจะผ่านด่าน hard ลุย หนึ่งเก้าสามชิวๆอะครับ ดูศัตรูมันมาอยู่ฝั่งเราเห็นปะ โอ้ โคตรเฟี้ยวฮะ โดนก๊อปปี้จากดาวินชีมาแน่ๆเลยฮะ อย่างเท่ เอาละ หนึ่งเก้าสามผ่านครับผม ต่อไปหนึ่งเก้าสี่ครับ ไอ ดี รองนี่อย่างชิลเลยนะ แต่ ไอ ดี หลักจะโหดกว่านี้ เอาแค่ ไอ ดี รองก็พอ อ่าใครมีเพื่อนเทพๆก็เรียกลงมาเล่นมาช่วยได้นะครับผม เรียกเพื่อนลงมาเล่นด้วยเลย เพื่อนบางทีมีตัวเทพนะ มีตัวเทพกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย จะได้จบด่านได้เร็วๆขึ้นนะครับเรียบร้อย มีทั้งลำนำมีทั้งก๊อปปี้ แจ่มๆครับตะลุยด่าน hard สนุกมาก หนึ่งเก้าห้าแล้ว เข้าไปเด้ เรียกนายศิลปะมาช่วยเรียก ไอ ดี หลักลงมาช่วยครับผม ลูกไฟอัดลงไปสลับ เอ บี ไปครับ auto คูณสองไป เกมจะได้จบไวๆครับ เมื่อก่อนนะถ้าเกิดว่ายังไม่เคยตะลุยด่านพวกนี้นะครับมันจะไม่ให้คูณสองนะ มันจะให้ auto ธรรมดาเดี๋ยวนี้ดี ให้คูณสองเฮ้ยเมื่อก่อนมัน auto ยังไม่ได้สิ ยุคแรกๆยุคแรกๆถ้ายังไม่เคยผ่าน ห้ามกด auto ต้องกดมือเองเออยุคแรกๆเป็นแบบนั้นนะครับ ยุคนี้มีทั้ง auto มีทั้งคูณสองสบาย เออถ้าเกิดตะลุยนะครับก็จะได้ตั๋วด้วยนะ ลูกแก้วศักยภาพสีแดงสิบเม็ดเลยนะครับ ตั๋วกาชาอีกหนึ่งใบ ก็ดี ก็ดี ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บ อัดไปเลยครับยี่สิบสี่จุดนะครับเราต้องไปถึง จุดสุดท้ายให้ได้ ไปยันด่านสุดท้ายเลย ความเฟี้ยวของเรา วันหนึ่งไต่ได้หกจุดนะครับ ตะลุยได้หกด่านหรือว่าถ้าเกิดใครอยากว่าแบบว่าจบเร็วๆอ่ะก็ไปซื้อ แลกได้ที่จุดแลกเปลี่ยนนะครับซื้อเพิ่มเข้ามาอีกสองไต่ได้วันละสองไต่ด่าน hard นะครับ buff ด่าน hard buff stage hard อะไรอย่างเงี้ย ไต่เพิ่มได้นะ แต่สำหรับผมไม่ต้องเพิ่มแล้ว ชิวๆสี่วันก็จบแล้ว วันละ หกจุดสี่ วันก็จบแล้ว นะ อืม ขยับขึ้นไป เอาละ ลุยดี ชิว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  ลุย hard อย่างเดียวนะครับ ลูกไฟอัดลงไป เนี่ยก็เล่น step แบบนี้แหละครับยันด่านสุดท้ายอ่ะสบายสบาย สี่วันคลิปนี้จะยาวหน่อยอัดสี่วันเลย ไปต่อนะครับและนี่คือจุดสุดท้ายสำหรับวันนี้ฮะ แต่พรุ่งนี้ก็มาอัดต่ออัดต่ออัดต่อสี่วันครบลงคลิปเดียวยาวๆครับผม ยี่สิบสี่จุดเลยทีเดียวพอ อืมก็มาดิครับก็มาดิครับผม ใช้ item ให้หมด max ไปเลยนะครับ สลับ เอ บี สลับ เอ บี ไป auto คูณสองไป ลำนำเย้ายวนดาวินชี เยลลี่ดาวินชีช่วยกัน ช้างก็ชน damage ตัวอื่นก็สาดช่วยกัน ผ่านฉลุย โอเควันนี้ศูนย์ทับหกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะฮะ อัดสี่วันลงคลิปเดียวเลย จุดถัดไปนะครับ หนึ่งเก้าเก้า ลุย เรียกเพื่อนเลยครับนี่เรียกคนที่เทพที่สุดในเกมลงมาเลย แอล เก้าสิบเก้า ครับผม ช่วยหน่อยนะวัยรุ่น ด่านมันค่อนข้างใกล้นะครับต้องรีบกดโล่เลยนะครับ ไม่งั้นกดช้านี่มันมาถล่มบ้านเราอย่างไวเลยครับผม เอาละเอาละสลับ เอ บี สลับ เอ บี ครับหย่อนตัวเพื่อนๆเราลงไปนะ เยลลี่ดาวินชีช่วยกันนะลูก ลำนำเย้ายวน ก๊อปปี้มาก๊อปปี้ฝั่งตรงข้ามมายิงพวกนั่นแหละ พลิกกลับโจมตีป้อมตัวเองเลย จืบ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 โอเคผ่านครับผม จุดถัดไป สองร้อย สวยงามครับจุดที่สองร้อยนะครับผม อืมคนนี้ชื่อเท่ว่ะ อย่าตีหนู ไป ไม่ตีให้มาช่วย <laughs> ไม่ตีนะเราไม่ตีเธอนะ เราให้เธอมาช่วยเรา ชื่อเขาเท่จริงๆอย่าตีหนู เอาละ สลับ เอ บี สลับ เอ บี ลูกไฟอัดลงไปครับกดไอเทมหมดแม็กไปเลยครับผม เฮ้ยได้ได้ครับดันแล้วครับดันเริ่มดันมาแล้วครับผม ยังไง N ตีป้อมลูก เออ สวยงาม เรียบร้อยไหมโอเคครับผม ชิวๆ ไปกันต่อ จุดถัดไปนะครับ สองศูนย์หนึ่ง ลงไปเด ชึบ เรียกเพื่อนไปช่วยครับผม สองศูนย์หนึ่งแล้ว ลูกไฟอัดลงเลยฮะ ออโต้คูณสองไป เดี๋ยวก็ผ่าน เยลลี่ลำนำเย้ายวนสิลูก ถ้าลำนำเย้ายวนมันจะแบบว่า หันหลังกลับไปตีป้อมตัวเองเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะครับผม แต่ถ้าดาวินชีอ่ะก๊อปปี้มามันจะโยกมาอีกฝั่งหนึ่ง monster มันจะโยกมาฝั่งเราแล้วค่อยโจมตีแบบนี้นะ เอ้ยลืมสลับ เอ บี ผ่านอยู่แล้วล่ะ เอ๊ช้างก็ชนดีนะครับช้าง บาเลียสมบูรณ์แบบวิ่งออกจากฐาน แจ๋ว จุดถัดไปครับสองศูนย์สอง เรียกเพื่อนไปช่วยเลย ชึบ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  อืม ยังไงลูกยังไง ลูกไฟอัดลงครับ เดี๋ยวก็ผ่านเดี๋ยวก็ผ่าน ไกลผ่านละ โอเค อืม เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองศูนย์สามครับ เรียกเพื่อนลงไป มาถึงผมจะกดโล่เลยแล้วกันนะครับ เผื่อเรียกเพื่อนลงมาต่อแล้วก็แบบเพื่อนจะมีโล่มาเลยนะฮะ เพื่อนเราจะได้อึดๆนิดนึง ไอตัวนี้ก็ดีนะไอ ซากุระมิกุนะครับผม มันแบบว่าเสกฝั่งตรงข้ามเป็น ตัวโน้ตซากุระ นะ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ เล่นเล่นสไตล์เดิมๆนี่แหละยันเอ็นเลยนะฮะ มาละ กบดำมาเนี่ยได้กบดำมาครับผม อีกจุดหนึ่ง สองศูนย์สี่ครับ จะโหดไหม เรียกเพื่อนไปช่วยมา มาดิครับ มาดิครับ เฮ้ย มันมีการหยุดมันหยุดเราหยุด monster เราได้ไงวะ เฮ้ย ศัตรูฝั่งตรงข้ามมีทำให้เรา ขึ้นรูปนาฬิกาได้ว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาหรอกนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยว เอ็งเฟี้ยวจังวะ เมื่อกี้มันโดนหยุดนะครับ โคตรตึงโคตรตึง โอ้โหไม่หยุดแล้วไม่หยุดแล้ว โอเคผ่านฉลุยครับ ตีป้อมลูกตีป้อม สลับ เอ บี ไป สวยงามไปที ตีป้อมลูก เรียบร้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย ค่อยๆขึ้นนะลูกนะ เดี๋ยวก็ห้าสิบเอ็ดแล้ว stage ต่อไปนะครับสองร้อยห้า ลุย ทีมหนึ่งนะครับ เซตนี้เลย อุ้ยลืมเรียกเพื่อนครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหวไหวอยู่หรือเปล่าลองดูครับ เยลลี่ดาวินชีช่วยกัน ไหวหรือเปล่าน่าจะไหวนะ ชิวๆสบายๆจะเอ็นแล้วครับจะเอ็นแล้ว เรียบร้อย แจ่มๆครับผม ไปต่อไปต่อ สองร้อยหก ไปเด้ อ่าทีนี้เรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อนหน่อย กดอมตะเรียกเพื่อนแล้วก็กดพายุ จับน้ำแข็งเลยนะครับ ลูกไฟอัดลงไปสลับ เอ บี กดไอเทมให้หมดแม็กไปเลยครับผม ทีนี้ก็วัดกันแล้วล่ะ ว่าทีมเราหรือว่าฝั่งศัตรูมันจะอึด เหนียวกันอ่าจะอึดจะเหนียวกันอ่าลองดูฮะ เยลลี่ดาวินชีช่วยกันนะลูกช้างชนไว้ลูกช้าง แล้วตัว damage ก็สาดช่วยกันอ่าสาด damage ใส่ไปเลยครับ ไหว แจมๆครับผม เออ ต้องงั้นต้องงั้นลูกเยี่ยม very good ต่อไปครับสองศูนย์เจ็ด ใกล้จะเอ็นแล้วเรียกนายศิลปะไปช่วยครับไอดีหลักไอดีหลัก กดอมตะเรียกเพื่อนลงมา พายุพัดจับแข็งไว้ ลูกไฟอัดลงไปต่อ สลับ เอ บี ไปฮะ อุ้ย เอาแล้วตึงครับรอบนี้ตึงๆครับผม ดันกลับได้ไหมดันกลับได้ไหม อุ้ยตึงจริงตึงจริงครับ เฮ้ยได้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  เอ้ยเอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ช่วยกันช่วยกันลูกพ่อเออดันได้ดันได้ครับ เกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบไปแล้วไหมล่ะ แจมแจมครับแจมแจม โอเค สวยงาม ยิ่งสูงยิ่งยากนะครับมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ไปต่อ สองศูนย์แปด ถ้าชนะก็ได้ตั๋ว เรียกคนที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟไปช่วยไป ที่หนึ่งลีก พี วี พี นะครับ เอาละ ลูกไฟอันลงไป เออ เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ได้อยู่ สวยงามครับ แจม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  ลุยต่อลุยต่อ กำลังเฟี้ยวกำลังเฟี้ยวฟ้าวเลยฮะ โอเค ขยับขึ้นไป สองศูนย์เก้าแล้วครับใกล้จะเอ็น ใกล้จะเอ็นแล้ว โอ้ย monster วิ่งมาเร็วมากเลยฮะ ดันไปลูกดันไป บางทีมันก็ โหดเหมือนกันนะ monster มันมีหยุดเวลาฝั่งเรานะครับโอ้โหมันหยุดเราเฉยเลยฮะ ขึ้นเกตหยุดเวลาเลยอะ นาฬิกาขึ้นนาฬิกาพูดง่ายๆนาฬิกาใส่ฝั่งเราเลยอะ เออตอนนี้ไม่โดนนาฬิกาแล้วเพราะฝั่งเขาน้อย ทีนี้ก็เรียบร้อยเราดิครับ เออโดนนาฬิกาเห็นปะ ลูเดียสโดนนาฬิกานะครับหยุดเวลาไป monster มีความสามารถพวกนี้ด้วยอ่ะโคตรเฟี้ยวครับผม ต่อไปนะครับสองหนึ่งศูนย์ สองร้อยสิบ เรียกเพื่อนไปช่วยครับ เอาหน่อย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  ยังไงยังไงยังไง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เยลลี่ดาวินชีก๊อปปี้เข้ามาลูก monster มันตีแรงนะครับ ถ้าเราลำนำเย้ายวนติดหรือว่าก๊อปปี้ติดเนี่ย สบาย ให้ monster ที่ตีแรงๆมาหันไปตีพวกเดียวกันเองไปเลยครับผมเรียบร้อย แจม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  กบดำมาแล้วลูกแก้วศักยภาพด้วย ต่อไปนะครับสองหนึ่งหนึ่ง ลุย ชื่อ สลับ เอ บี นะครับสลับ เอ บี สลับ เอ บี ไป เยลลี่ดาวินชีติดไว้ตลอดนะครับ สองตัวนี้ นี่ไง โหดโหด เฟี้ยวฟ้าครับ ลำนำเย้ายวนจากเยลลี่เนี่ยแสบมาก ก๊อปปี้จากดาวินชีก็แสบเหมือนกัน เรียก คนในกิวไปช่วยดีกว่า ใครดีใครคุณบีแล้วกันอ่ะไป ชื่อ กดไอเทมให้หมดแม็กไปเลยครับผม เรียกเพื่อนในเกมเรียกเพื่อนในกิลด์แล้วก็เรียกเพื่อนสนิทได้นะครับอยู่ที่เราจะเรียก ฝั่งไหนนะ <laughs> ถูกใจฝั่งไหนก็เลือกเลยอันนี้เรียกเพื่อนในกิลด์บ้าง ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม โอเค เพื่อนในกิลด์ก็เก่งกันนะเนี่ย ต่อไปนะครับสองหนึ่งสาม ไปเด้ ยังไงก็ลูกยังไงก่อน อัดเลยครับลูกไฟอัดลงไปครับผม เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอเค จำแจมจำแจม สุดยอด ขยับมาใกล้จะเอ็นแล้วครับ ต่อไปสองหนึ่งสี่ กด ลุย จิบจิบจิบ ลูกไฟอัดลงไป โอเค แจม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  ใกล้จะเอ็นเต็มทีแล้วครับผม มาแล้วครับลองสุดท้ายสองหนึ่งห้าครับผม ชึบ ลุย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  ลุยลูกพ่อลุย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  เอาละ ยิงให้ล้มเลย โอเค สวยงามครับผม นี่ และนี่คือจุดสุดท้ายนะครับ ด่านที่อะไรเนี่ยสองหนึ่งหก ลุย เอาละ ยังไงยังไง ยังไงยังไงยังไง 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 นิดเดียวลูกพ่อนิดเดียว ถึงหน้าป้อมแล้ว ลุมสกรรมยำหน้าป้อม นิดเดียวครับทุกคนนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยป้อมลดแล้วเลือดป้อมลดแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยจะครึ่งหลอดแล้วครับ สลับ เอ บี สลับ เอ บี สลับนี่ N ครับผม ด่านน่ะยากมากเลยนะ ยากสุดๆครับผม ด่านสูงๆอ่ะ มันจะมี นาฬิกาหยุดเวลาแล้วก็ชิงแร่ทีมเราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น เราจะต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับ และนี่คือเซตที่ผมผ่านครับผมทีมที่หนึ่งผมจัดไว้ทีมหนึ่งนะ รองเท้าเข็มขัดอมตะ แทบจะทั้งทีมครับ และนี่คือเกียร์ฟรียกเซตครับ ไอ ดี ลอง very good ขอให้ลดแร่สองจุดแบบนี้นะครับ รับรองผ่านได้แน่นอน นี่เฟียวฟ้าว เฟียวฟ้าวจริง แล้วก็มีเยลลี่นะตัว keyword กับดาวินชีนะครับ เยลลี่ลำนำ ลำนำเย้ายวนนะส่วนดาวินชีก๊อปปี้ครับผม monster มันตีแรงมาก ต้องใช้ไอ้สองตัวเนี้ยไปช่วย ต้องอย่างนี้ครับผมแต่ช้างก็ชนดีนะ ช้างเดนจิก็ก็เหมือนกันชนดีชนดี บอสมืดก็ยิงแรงๆไป เกียร์ฟรียกเซตครับ อยู่หน้าจออ่ะเดี๋ยวไปดูทีมหน้าจอนะฮะ เมื่อกี้ดูเกียวแล้ว เห็นชัดๆก็แบบนี้นะครับสิบตัวตรงนี้นะครับที่ใช้ผ่านนะครับ ยี่สิบสี่จุด ยี่สิบสี่ด่านใหม่นะครับผ่านเป็นที่เรียบร้อย และนี่คือแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับสายฟรีเกียร์ฟรีแบบพี่อาร์ต <laughs> เพื่อนๆมีเกียร์ฟรีก็จัดแบบนี้เลย อ่าให้ให้ดูหน้าตากันชัดๆนะครับ ไม้คทาแห่งเกียรติยศลดระยะเวลาที่สร้าง รองเท้าลดแร่ครับผมรองเท้าปีกเมฆครับ และเข็มขัดอมตะครับผมลดแร่ไปเลยเยอะๆเลยครับผมเกียร์ฟรียกเซต โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย